มึงต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของพี่เว้ยเรามาอ่านนี่ก่อน
นี่ไง ได้ยินไหมล่ะ
Welcome Welcome to the Garry Mod Death House map นี้นั้นจะดีที่สุดถ้าเล่นกับหลายๆคน เก็บนี่เป็น map ผี
กูรู้ ไม่กล้าเลยกูเดียวหรอก
สร้างโดยใครสักคนนี่แหละไอ้เหี้ย สกายเจมอนซีรีส์บลาบทยูทนยูทูบห้ามใช้
เออช่างแม่งแต่ไปปะ
noclip นะสัตว์ห้ามโกงด้วย อะไรนะกูดิ
เออห้ามโกงพี่ไก่
เพตูทางตูดิตเบเทอร์เอาเป็นว่า
กูไม่อยากเดินแล้วพี่ไก่
เดี๋ยว
Why you so good at English?
เดี๋ยวแล้วจำได้ไหมว่าใครเป็นคนพูดบอกว่าให้เราไปเลยใครเป็นคนพูด
ฮะ
ใครเป็นคนพูดว่าให้เราให้พี่ไปเลยแบบให้พี่เดินไปเลยใครเป็นไอ้กี้ใครเป็นคนพูด
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ปะ
พี่หล่อนปะเนี่ย
ไปคนแรก
ไม่มีนะ
เปิด
ไปเดี๋ยวใครอ่ะ
เปิดเลยเปิด
ให้
มันต้องมีคนเปิดไอสัตว์ประตูปิดเองด้วยเป็นไงล่ะมึง
เฮ้ย ไป
เปิดก็ได้
เอ้ย
วิว
วะ
ไอ้ว่าไอ้ก้าว่าไอ้ก้า
วิว
แล้วกินกล่องแก้วไม่กลัวเลย
มึงอย่าดันกูสิ
มึงแค่เดินไปเปิดประตูอีกบานนึงแค่นั้นเองโอ้โห
ฆ่ามึงก่อน
ไปดิพี่ไก่
ไปดิพี่ไก่
ไปเฮียอะไรมันมีคนเร่งพี่แก เออ เร็วพลทหารกินกล่องแก้วรับน้องใหม่แล้วน้องใหม่ไปเลยเร็ว
เออวิวรับน้องใหม่มึงไปดิ
ร้องว่าไอ้เหี้ยอะไร
น้องใหม่แค่เดินไปเองเนี่ยเออ
อ่ะเดินไปละ
ไอสัตว์
เอ้ยวิวแค่เดินไปอ่ะวิวมันก็แค่เดินไป
เออ
มึงไปเองไหมบอกไปแค่เดินเองอ่ะไปไหม
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เช็คให้ก่อนเดี๋ยวพี่เช็คให้ก่อน
ไปพร้อมกันทุกคนไปพร้อมกัน
เออไปพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
แต่ว่าวิวนั้นหน้านะ
ไปเร็วเร็ว
เลยพี่กายไปพร้อมกัน
วิวนั้นหน้านะ ไปดิไปดิ
ไปพร้อมกันเร็วๆ
ไปดิ
ไป
ไปดิ
เออไปดิ
ไปเร็วๆดิ
ไป
ไปดิ
ยังไปถึงกัน
เดินไปดิเดินไปดิ
ไปดิสัตว์
มึงเดินไปดิ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันกลัวอะไรวะมันไม่มีเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเห็นไหม
ใครอยากจะเถอะโอ้ยเหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เชี่ยมันมีจริงด้วยว่ะ
กาย
มันเกิดอะไรขึ้น
จำสแกร์
เมื่อกี้มีซอมบวยหัวขี้ออกมาด้วย
ใช่
นี่อะไรอ่ะ เลือดเหรอ
ไปดูกันเสียงขึ้นก่อน
โกวาด โพลีกราฟ ไป
โอ้
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮียเสียงอะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรอะใคร
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มาเริงซิมโฟนีแถวนี้มะเนี่ยเปิดดิ
เออ
อุ้ย
อุ้ย
What the fuck
มันมีตาด้วยแหละ
อุ้ย
มันตาอะไรอ่ะ นี่แน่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 
เฮ้ยนี่มัน
เออ
เนตร ของ
สังสารเหรอ
ซาสึเกะ
โอเคโอเคกล้าฟังนะกล้าถือระเบิดไว้กล้าถือระเบิดไว้ กล้าถือระเบิดยัง
อ่าฮะ
ไอ้ยาวิวยาเอ้า
มึงไปเลย
ไม่ฟัง
ไม่
แล้วพนักงานกินกล่องแก้วเมื่อกี้แกเป็นคน
ไป
อันนั้นพี่เองนะเว้ยวิว
พี่กาย ไม่พี่กายไม่
วิวไปเลย
เฮ้ยกูไม่กล้า
มันเป็น
มึง
แต่ถ้าเกิด
อะไรกับประตู
เห็นไหมตาหันตามด้วย
อ่ะโอเคนะถ้าเกิดใครไม่ทำตามพี่กายนะได้เดินไปก่อนเด้อ
เออต้องไปก่อน
โอเคถ้าใครแบบโอเคกล้า
เออ
ฟังพี่นะกล้าถือระเบิดกล้าถือระเบิด
เออ
กล้าถือระเบิด
อ่ะครับ
พอพี่เปิดประตูปาเข้าไปเลยนะ เอาไป เฮ้เหรอทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเถอะก็แค่ตายเหี้ยๆทำอะไรได้ฮะอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้
วิว
กล้าเข้ามากล้าเข้ามาเลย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 
เฮียแล้วก็ มันเข้าไม่ได้
ไอ้วิวเข้าไปดิ เข้า
มันเข้าไม่ได้
ถ้าเขาไม่งั้นมันจะไม่ไปต่อไปดิ
ไม่มันเข้าไม่ได้พี่
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
มัน
เนี่ย
ลูกตามันไม่มีอยู่แล้ว
เข้าไม่ได้ตามันหายไปแล้วอ่ะ
อ้าวเฮีย
วิวออกไปก่อนวิว วิวออกไปก่อน
งั้นพี่ก็อยู่คนเดียวดิ
ออกไปก่อนวิวเข้ามาวิววิว
อ่ะ เออ
เฮ้ย
เอาเชี่ยวิววิวมึงกลับไปวิววิว
เห็นไหม กูอีกแล้ว
กูมึงดูหน้ามึงเลย
พี่
มึงเห็นประตู <laughs> อุ้ย
มาอยู่อีกห้องนึงแล้วอะ
อุ้ยอะไรอะวิว
กูไม่รู้อ่ะมีคนด้วยแหละ
ไอ้วิว ไอ้วิว
ใช่เหรอ
สักมึงอยู่ทำไม ออกไป
เอ้ยพี่ได้ยินเสียงปืนพวกมึงอะ
อุ้ยวิว
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยอย่ากลัวอย่ากลัว
เดินเข้าที่อะไรคนอยู่หน้าประตูเลย
มึงเดินเข้าไม่ได้คืออยู่แล้วแล้วคือข้างนอก
ไปตามพี่มา
โอ้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยประตูปิดต่อหน้าเลยเฮีย
อุ้ย
อ้าว อ้าว
เอ้าพี่กายหาย
อุ้ยเฮีย
เชี่ย
อุ้ยเหี้ยวิววิว
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้วิว
วะ
อะไรไต่ออกมาวะ
ไอ้กล้าเดินเข้ามาประตูนั้นใหม่กล้า
ฮะวิวกลับมาก่อนวิว
ครับ
วิว
มึงนี่ฉาย
อ๋อต้องรอปะวะอ่ะผ่านเลย โอเคมันก็จะวาร์ปมา
ว้ามาแล้วแล้ว
อ้าว
ตามมา
ติดเนี่ย
แล้วกูก็ติดบั๊กต้องมาทีละคน
ฮะ มึงจะมาพร้อมกูทำไม
กูฆ่าให้ อ้าวเฮียตายคู่เลย
เออไป
ตามนี้ทุกคนตามพี่มาตามพี่มาแล้วเราก็ตรงนี้ปุ๊บก็จะเดินมาสุดปุ๊บเราก็จะวาร์ปมาห้องนึง
ไม่ไง ไม่ผมไม่วาร์ปว่ะ
มึงวาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้ว
อ้าววับมาแล้ว
เอาวาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้ว
เมื่อกี้นี้ใครเป็นคนที่ทำให้พวกเราเสี่ยง นะ
ไอ้เฮียวิว
ใครวะ
ครับ
กูยอมอ่ะ
ทางนี้นะฮะเชิญนะ โอเคไปดิ
เย้ย
ไปดิรออะไรอะ
อย่าปิดประตูดิ
ใครปิดวะ
เดี๋ยวไปเลย น้องกลัวไม่ต้องคิดมาก
เจ๊
อุ้ยเฮีย
หนู เดินกลับเตียงไม่มีอะไรแล้ว
ก็เดินไปที่สุดดิ
สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วไม่มีอะไรวะกล้าปะกลับพี่
เนี่ยไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยเร็วๆอีกลัว
คือ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมาก
ผมเดินนำแล้วนะตายกล้ามั่ง
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเกิดขึ้น
เมื่อกี้พี่อ้วนยืนอยู่
โอเคมาเดี๋ยวพี่ไปเอง
อุ้ยมันมีแดงๆอ่ะพี่กาย
วิว ถือระเบิดวิวถือระเบิดวิวถือระเบิด
แป๊บนึงนะหาระเบิดก่อน
หาระเบิดหาระเบิดโอเคนะพร้อมนะ ไป
พร้อม
โอเคลงมากะ
อุ้ย กล้าลบ
อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
โอเคฮะถือว่ามันไม่มีส้นตึกอะไรเลยนี่อะไร
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ดีไหมล่ะ
ไอ
ไอ้เหี้ยวิวมึงอยู่คนเดียวข้างนอกเลยเหี้ยมึงเข้า
้
ใครมันเปิดประตูปิดประตูเลยกูเนี่ย
มาสิ
นี่
มันปิดเองไอ้
ไอ้สัตว์
ไอ้
ควาย
นี่ไงนี่โดย เกียร์หนาเกียร์หนาเกียร์หนา
ไปวิวข้างหลังมึงข้างหลังมึง
ไป โอ้โหประตูแดงด้วยมึง
ไปเลยมึงอะกล้ามึงนำมั่ง
พี่ลงไปพี่ลงไป
โอ้ย
ปึ๊บโอเคลงมาเลยลงมาเลย
เกมนี่เล่นในโทรศัพท์ได้บ่อ้าย
นี่ยัง
โอ้โห
เล่นในโทรศัพท์ได้บ่
ประตูเหรออู้
อ๋อ อุ้ยเหี้ย
อู้
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อู้
อุ้ย
ไอ้ก้ามึงไปเสี่ยงตายกับเพื่อนนี่สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้
นี่มันไอ้ก้าสมัยเด็กตอนปะแป้งนี่หว่า เนี่ยจำได้เลยอย่างเงี้ยไอ้ก้าตอนไอ้ก้า
พี่ให้ผมไปเสี่ยงไหม
ได้นะได้หลบทางให้เขานะหลบทาง
โอ้ ไม่ห้ามกูเลยเหรอ
ได้ ไม่ห้ามไม่เคยห้ามอ่ะอยากจะไปเสียกไปเสียกก็ได้เอ๊ะเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กล้ามึงเดินดิกูเดินไม่ได้
พลทหารต้นกล้าทำการเอาแฉลงตีได้อ้าวเฮียชิบหายแล้วมึง
วิวหลบ เอ้าอุ้ย
เอ้า
เอ้า
ตอนนี้กำลังจะหัวใจวายพี่เพราะกู
ไป
เอาแล้วพี่มึงจะให้กูเข้าไปเนี่ยนะ
เห็นใครต่อหน้าก็ไม่รู้
ไม่หรอกมัน อุ้ยเพราะว่าไม่หรอกเพราะว่าพี่รู้ว่าอะไรควรสมควรเว้ยแต่ว่าไอวิวมาดันเข้าไปก่อนไง
อุ้ย
ไอวิวต้องหาทางเองเว้ย
พี่กายทำไงดีวะ
ใช้แฉลงตีไม้ไปเลยวิว
ไม่วิว วิวบางทีมึง
ไม่คือมันมีคนยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เข้าไปเลย
เฮ้ยไม่ว่ะ
วิววิวบางทีมึง
อ่ะ
เนี่ย
ต้องฟังนะวิวมึงฟังโอเค
พร้อมจ่าย
เราเข้าไปไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยเราไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะ มาแล้วโอ้โห
เป็นไงเก่งจัด
ดีดีดี
เก่งจัด
ที่หลังฟังพี่นะโอเคปะ
เออ
อ่ะนะกล้าระเบิดเช็ค
ไอ้เชี่ยหัวใจกูจะวายว่ะพี่
เฮ้ย
ตุ้ม
การ์ตูน
ไอ้บอกแล้วอุ้ยมีทางลงด้วยว่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลงไปเองนะทุกคน
อ่า
ภาวนาพี่รอดนะกล้า
อ่า
จัดไป
กล้า
เออ
ระเบิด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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
ระเบิดมึงหน่อยระเบิดอะ
กระเด็น
พี่กายหลังกล้าหลังจากพี่กายเดี๋ยวกูตามไป
โอเค
เดี๋ยวกูจะเช็ค
อาจารย์ละฮู
ตามไปเลยก็ได้
ไม่มีอะไรเลย
ตามไปเลยตามไปเลย
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
ไม่มีคนว่ะพี่กาย
เออ
เฮ้ยมีคนนอนอยู่สงสัยเขาหลับแหละว่าสวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะ ยังสบายดีไหมฮะ
บุกไหม
มันกูยิงแม่งเลยสัตว์
<laughs> อุ้ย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 มีคนยืนดู
อุ้ย อุ้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
มึงมองเหี้ยอะไร
อุ้ยหายไปละ
อุ้ยหายไปเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอุ้ย
ทางไหนดี
อ๋อนี่ไงนี่มาเล่นกายกรรมอยู่นี่เอง
เออ
สวัสดีฮะชอบเล่นกายกรรมเหรอฮะ ไม่ตอบก็ยิงแม่งดิเฮียเราเลยไปภาษากินกอกแก้ว
ไปไหนกินก่อนแก้ว โอ้ยโอ้ shit what the fucking hell man
ไอ้ตรงนี้ทางตันว่ะ ตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มี อันนี้โยนระเบิดเข้าไปนะ
มาเดี๋ยวผมตาม
เดี๋ยวเราไปแล้ว
ที่เดิมผมตามอ่ะ
โอเค
ไป
มีอะไรทุกคนถือว่าเรารอดโอ้โห
อุ้ย
เมื่อกี้
ฮัลโหล
แอบมองเราอยู่ไงเห็นเราเป็นดาราไงโอ้โหเนี่ยพันซับแล้วไงดังแล้วไงเออเนี่ยมาแอบมองเป็นปาปารัสซี่ นี่เข้าได้ปะไม่ได้
เราต้องเดินกลับพี่เชื่อผมไหม อันนี้ไงทาง
เออเนี่ยทางไป
เอ้า
วิวปาระเบิดเข้าไป
ไปไหนอะมันไม่มีอะ
ปา ระเบิดเข้าไปปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดเข้าไป เออ อ้าวไอ้เหี้ย
นั่นไง
ไอ้ควายพี่เปิดนะพี่เปิดนะ
ใช่ตรงนี้
ได้
มีกระโดยหัวขาด อุ้ย
เขียนว่าอะไร
นี่ไง
อะไรวะ 2517
นี่ไง
2517
จำไว้จำไว้2517
5 7
โอเค ตรงนี้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาโคโอ้โหเหี้ย
อุ้ย
โอ้โหมีโผล่มาจากทับแกเฮ้ยโผล่มาทีดิเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรบูลลี่มันดิบูลลี่มันดิ ไอ้มึงแค่มึงจ่ายเหรอเจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ1
เออ
บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ตายขึ้นมากูไม่รับนะ
เปล่าไอ้แบบเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
เออโถแม่งไม่ใจเลยปลาโอ้ย
มาพี่กาย นี่ไงนี่ไง
ไปทางไปต่อ
นี่ไง 2517
เจ๋ง2517นั่นรหัสหนังโป๊พี่ กด E ดิควาย
อ๋อเออว่ะ
มึ <laughs> งจะเตะโอเคก้าเอามาก้ามาก้ามาก้ามา
เอ้า เอาก็แค่กดสองเองนะทำไมมันเปิดเลยอ่ะ
อึ๊บแสดงว่ากล้ากดถูกไง โอเคฮะถือว่าทุกอย่าง
มันก็กดเลขสองเลขเดียวอ่ะพี่การก็กดเลขสอง มันเปิดเลขหมดเลย
ก้าอุ้ยเฮีย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้โหหลังก้าเมื่อกี้วิวเห็นปะ
เห็นดิชัดๆเลยเนาะ
เออ
อุ้ย มีอะไรอ่ะก็ไม่รู้อะ
ดีนะเราไม่วิ่งพี่ไก
ชัดยิ่งกว่าผีอีกมันก็ผีนี่หว่า
อุ้ย
เอออุ้ย
อันนี้ออกไปอันนี้ออกไป โอเคโอเค อาไอวิวถือระเบิด
โอ้โห
ถือระเบิดถือระเบิด
ระเบิดแป๊บนะผมเริ่ม
เออ
แม่งเริ่มงงแล้วว่ะ
ไป
มา
ดีมาก
อ่า ระเบิดแล้ว
โอเค ฉี่ไม่ตื่นแล้วบอกเลย
ไปหนึ่งสองสามไป
ไอเนี่ยแม่งต้องลุกแน่
อะไรวะ Star in the light
ดาว ในความ เอ้า
ดวงดาวอะไรทุกอย่างอุ้ยอ้าวเปิดเฉยเลย
เอาประตูเอ้า
ที่โล่งๆไม่เคยไว้ใจเลยว่ะจริงๆเอาจริงปะ
โอ้โห โอ้โห
ๆบอกเลยนะมีแน่
โอเค อะไรจะก็รู้อะไรแต่
อะไรวะบ้า
เปิดประตูเปิดออกดู เฮ้ย เฮ้ย
ๆไฟแตกนี่เอง
ไฟแตก
เฮ้ย
โอ้
เอ้าเอ้า
โหติดบั๊กกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเกมเป็นอย่างนี้ควาย
โอเคปะแล้วเราอยู่ในคุกปะ
มั้ง
ใช่
อุ้ย
อุ้ย นี่อะไรเนี่ย
ประคับสั่งตาย
เจ็ดแม่
เชี่ย
มันคืออีหยัง ช่วยบอกกูที
อ๋อเออที่พวกแกบอกว่าจะมีตัวตุ่นขึ้นมาฆ่าตัวตายใช่ใช่ มันมีคุกอันนึงเข้าได้ปะ
เฮ้ยมันมีคนนอนอยู่อะเอ้ยไม่ใช่
นี่อันนี้เปิดไม่ได้ อ๋อได้เฮีย
ได้
เอ็งไปไป
เอ้ยปาระเบิดเข้าไปนี่ก่อนเดี๋ยว
เออปาระเบิดไปกันใครปาระเบิดเข้าไป
ไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
จะไป ตุ้ม โอเคครับปลอดภัยปลอดภัย
มันน่าจะต้องหาโอ้โหใครวะ
เวส ตรงนี้มันเป็นทางลงไปอ่ะ
อุ้ย เราไปดูตรงนู้นก่อน
เออเดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้ไง โอเคเปิดประตูกล้าพร้อมนะ ป้าไป
เฮ้ยรหัส
22517ป่ะ
มั้ง
พี่กดให้2
โอ้โหกูว่าไม่ใช่แล้วแหละพี่ถ้าเปิดประตูได้อย่างเงี้ย พี่ไก่ดูนี่
2571เหรอ
เอ้ย กล้าประตูเปิดแล้วกล้า กล้า กล้า
ฮะ
กล้าประตูเปิดแล้วกล้าไปพี่เองอันนี้
ไม่ไม่ไอเนี่ยผมเปิดเองพี่ไก่
อ๋อ พี่ปาระเบิดเข้าไปเอง
เนี่ยประตูนี้ก็เปิดได้
รหัสอะไรรหัสอะไรวะ
โอเคถือว่าปลอดภัย
โอ้โห
มีแต่ไฟลุกหน่อยๆโทรไม่ได้ด้วย
โอ้โอ้อ้วกอะไรวะเนี่ย
พี่ไก่ผมว่าน่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งอะ
โอเค ล็อก
อ้าว ประตูนี้มาไง
ไม่เมื่อกี้ผมเปิดได้
อ้าวแล้วมันล็อกได้ไง
อ้าวเรียบร้อยกูว่าโดนแล้ว
มีคนเปิดมันไม่ปิดเหรอ มีคนกำลังพูดอยู่
ใครพูดอะไรวะ
เออ
เฮ้ย
พี่ โทรสั่งพิซซ่าได้ไหมพี่ ไอ้เหี้ยแม่งหยุด เออฮะมัน ต้องใส่รหัสลับ
แล้วเราจะต้องลงไปแล้วเราจะได้ขึ้นมา
21มันบอกรหัสไงเมื่อกี้ นะแล้วทุกคนก็ไม่ฟัง
เงียบมึงอะเงียบดิ
มันบอกไปแล้วก้า
เออหมดไปแล้วแสดงว่าเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งปะ
มึงรู้ได้ไง
21อะไรนี่แหละพี่
เออน่าจะห้องนี้แหละ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่กายอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มันบอกอะ
เอา
นี่ไง
อ่ะ โหลด the next map โหลด map ต่อไปเหรอเข้าไปได้ไหม เออแล้วไอ้ข้างล่างนี้มันคืออะไรอ่ะไปดูดิ
อะ ผมว่าแมปนี้น่าจะจบแล้วแหละ
เออน่าจบแล้วล่ะแต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยคืออะไร ใครจะเป็นพวกกล้าปิดท้ายมั่ง
ไปดิ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะเอาอ่ะมีอะไรวิว
ไม่มีเฮียอะไรเลย
มีอะไรเลยฮะ มันหลุมกับดักปะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
นี่ไงเรียบร้อยไง
อ๋อหลุมกับดัก
<laughs> เฮ้ยตายบักเรียบร้อย
บัก เดี๋ยวมันจะฆ่าเราจริง
<laughs>
เออ
ยังไม่เกิดไง
อ้าว
โอเค
เรียบร้อย
อ่ะ
อ้าวติดบั๊กอะไรกัน
เอาล่ะเดี๋ยวก็ขอจบท้ายวิดีโอนี้ก่อนถ้าทุกคนชอบนะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารพลทหารกิงกล่องแก้วด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อุ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮ่า
อะไรวะเนี่ย อุ้ยเข้าไปแล้วตายด้วย
ออกเกมเหรอพี่ไก่